สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านเนาะ สบายดีเบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน ฮะ ว้าย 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 พบกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องน้องเดือน ไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ สบายดีลูกหล่า สบายดีป้าลุง ป้า สบายดีป้าลุงงามๆ น้องเดือน
สบายดีป้าลุง ฝากติดตามช่องน้องเดือนแหน่เด้อ ขอมาข้างหลังนะ
โดย ป๊าด เมื่อยแฮง น้องเต้สบายดีป้าลุงดูลูก ป๊าด พู้น อย่าพาน้องแล่นหันนะลูก น้องเมื่อย ป๊าด ผูกกระตุยกระตุยไปเลย
เต้เอ้ย สบายดีลูก
สบายดีงามๆ ป๊าด โอ้ย งามเด้
ยกมือขึ้นลูก ยกมือขึ้น สบายดี ยกขึ้นลูกหล่า
ป๊าด โธ่ เก่งอันนี้
ยิ้มจ้ะลูก ยิ้มใส่
ยิ้มงามๆ
ยิ้มใส่กล้อง
เอ้ย ยิ้มงามอันนี้พี่น้อง น้องเดือนนั่งใกล้ๆ ดูลูก
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน น้องเดือนกอดคอ กอดคอน้องดู หอมแก้ม ปีหน้ามา เอา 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 น้องมาอยู่โฮม เดือนมาอยู่โฮมนำน้องพี้ลูก อิหยังลูก บาดยิง บาดยิงปืน ตุ้มตุ้มว่าซั่น น้องเดือนมาพี้ลูกหล่า
ป้าป้า
เออ ต่ำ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 ว่าซั่น ว้าย อย่ายิงมาทางนี้ได้ ว้าย <laughs> เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย ว้าย ตายคอหลอบัดนี้ ป๊าด เมื่อยแฮงพี่น้อง ช้างน้อยเมื่อยแฮง ป๊าดโธ่ เฮ้ย เฮ้ย ยิงเอื้อยอันนี้ ป๊าด ค่อยย่างลูก ถ้าเอื้อยแน่ เต้เอ้ย แหละเด้อ ทันน้อง ป๊าดโธ่ กอดกันดู กอดคอกันดู กอดคอหอมแก้มเดือน เอาดีๆ เอาไหม ว้าย ป๊าด แล่นนะพี่น้อง ช้างน้อยแล่นนะ กระตุยกระตุย ป๊าด พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สาวเดือนเนาะ
มาหลิ้น
เดือนเพิ่นมาหลิ้นนำแม่เฒ่า
หลานสาวมาหลิ้นนำ อุ้ย อย่าพาน้องไปหลิ้นอันนั้นลูก เออ ลูกเด้อ
อย่าพาน้องตากแดดลูกอะ
หลานสาวมาหลิ้นนำแม่เฒ่า
โดย
เอานางเดือนนั่น
บ่ได้ออกมาหลิ้นหลายมื้อ
อาเต้ เอื้อยมาหลิ้นนำ
เหือ
ลูก
บ่เอา ช้างน้อย
ช้างน้อย
อย่าถือพลอยลูก อย่าถือพลอย เอาไปยังพลอยนะมา
ปืนเพิ่นได้อันนั้นน่ะ อุบาก็ไปหลิ้นอยู่โฮม อย่าพาน้องขึ้นไม้เด้อลูกเด้อ
ป้าโต สิไปไสอันน่ะ
ไปยิงเอื้อยบ่
นี่ซะ นี่เอื้อยซะ นี่เอื้อยเด้อ
กระตุยกระตุย
นี่
จักโลแหละนะแม่เฒ่า
27 28 โลนะ
ป๊าด อุ้มบ่ไหวเลยเนาะ
เออ บ่ไหว สอง
สองคนหาม
เออ สองคน
เอา
สาวสีกับสาวโพนเพิ่นพากันหามเอา อุ้มบ่ไหว
นะอีนาง
เออ
มันบ่อยากย่าง
มันเฮ็ดอุ้ยรวยอยู่เด้
มันเฮ็ดรวย มันก็นอนรวย มันก็หามเอาละบาดนี่
เวลาเพิ่นงอแงแล้วเพิ่นบ่ย่าง
มันก็บ่ยิงได้ มันโอดโซโอดโซ เออ นอนรวยอยู่ เฮาละว่าแดดอยู่ มันคัดอยู่หั่น หามมาว่ะ
เป็นหยังลูก ว่านี่แต่เพิ่นฮ้อน
เออ อย่าแล่นนะลูก มันฮ้อน
อีนางอย่าพาน้องแล่นเด้อ ไอ้หล่ะนี่อ่ะอันนี้ลูก
โอ้
เอาใส่น่ะน้อง
อ่ะ เนี่ยลูกอ่ะ กระปุกอีนาง
น้องปลาแล้ว
ผู้น้องเฮ็ดหยังอันน่ะ
ผู้
จักแม่นหยัง จักเฮ็ดหยังแหละ
เอ้ย
จักเฮ็ดหยังเฮ็ดยาแหละ
อย่าไปทางรถพ่อใหญ่เด้อลูก
หาเล่นนำสาวน่ะไร จังได๋สาวบ่มาเล่นนำได้ พักก่อน
เพิ่นอยากหลิ้นรถ เพิ่นอยากขี่รถ
น้ำกิน
น่ะ
บักใจเขา
ป๊าด
มองรถเนี่ย
เอื้อยบุ้มเด้อลูก เอื้อยบุ้มอยู่เฮือนบ่
เก่งเก่ง
ให้เอื้อยเดือนขี่มึงดู เดือนขี่เป็นบ่นาง
อ้าว มึงดู อย่าพามันจะจูง
ให้น้องจูงก่อนลูก
ให้น้องจูงก่อนลูก โอ้ เก่งแล้วผู้
อาเต้เอ้ย ให้เดือนขี่มึงดูลูก ให้เดือนขี่มึงดู
น้องเอาหายไปขี่มึงดู
นางขี่เป็นบ่ ขี่มึงเด้อ อ่ะ ขี่มึงดู
รถเพิ่นก็มีเด้อยู่เฮือน อ่ะ เพิ่นสิขี่เองเพิ่น เอ้า
ขี่เอง อ่ะ ถีบมึงลูก เอา ขี่เอง อ่ะ ถีบ
เออ ยู่เดือน ยู่อ่านรถผู้
เออ ลูกเด้อ หันเขามันไปลูก เออ เออ
เด้อ โธ่
คอยยู่ไว้นะ
มาห้ามกะถีบมันดูลูก ถีบมันดู เอามันดู
น้องเด้อกะยู่ติลูก
มันหนักข้างหนึ่งจนมันก็ว่างลงแล้ว เบิ่งคักแล้ว
คันเด็กน้อยแล้วมันบ่งวย อันนี้มันหนักเนาะ
สำสร้างขี่รถ
รถมันสิปีนไปแล้ว
สร้างน้อยขึ้นรถ
เออ
ยู่ให้น้องลูก
สร้างน้อยขึ้นรถ
ยู่
เพิ่นยู่อ่านมันน่ะ
ยู่ทางหลังลูก ยู่อ่านมัน
ยู่อ่านมันน่ะ เด้ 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 นี่ นี่ เออ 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 ยู่มันน่ะ เออ เออสาธุ
เออ
อ้าว อ้าว อ้าว
อ่ะ ค่อยๆ มึงเด้อ มันต่ำน่ะเด้อ เอามึงดู
เออ อวยมา ลูก อวยออกพุ่น เออ
ให้น้องอวยแล้วยู่ลูก
ยังถีบบ่เป็น
ยู่ก็บ่อยากไป บ่เดินแฮงบ่เถิง
บ่เถิงเลยพี่น้อง
น้องเดือนอยู่อ่ะ น้องอาเต้บ่ไปพี่น้อง
อยู่บ่ไป
แฮงบ่เถิง
น้องเดือนได้แต่มีแต่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของอาเต้
แล้วจักโลอีนั่นน่ะ
10 กว่าโลหนึ่งนะ
เออ
13 12 13 โล
อ่ะ ลง ลงหลาน ลง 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 ลง
เอา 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 เอา
ยก ยกลูก ยก ยก ยก
เออ เออ ยก เออ
ไอ้
โอ้ เก่ง เก่ง โอ้ โอ้ โอ้
ปะ น้องสิจูงแขนไปหลิ้น
เออ
เออ ป๊าด อีหยัง เป็นหยัง
โอ้ หลิ้นนำกันน่ะ นั่น น่ะ นั่นน่ะ
อ้าว เพิ่นสิไปไสบัดนี้ แล่นอีกบ่
เห็นนมบ่
เห็นกล่องนม
มาจักความแต่เบิ่ง
ไปจับเอากล่องนมแกงถิ่ม
จักได้ป้าเอ้ย
เพิ่นย่านมันหก
อัดประตูเฮือนตู้ซานก็เฮาบ่อัดนี่ อัด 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 ไปอัดไปบาดนี้
เออ
มันอันใด
ฮู้จักความ
แม่เฮ็ดอันแม่ใหญ่นั่น ไขอันประตูบ่อน ไขอันฝา
ลงได้ลูก อีลง
ไขฝาถ้วยฝาบ่วง เมี้ยนถ้วยเมี้ยนจานให้ได้ป้า
อย่าไปเตะมัน
ไขฝาเมี้ยนละ อัด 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 มาอัดเองสิว่าเนี่ยนะ เออ อัดน่ะ อัดได้ โอ้ สิได้แนวแม่ใหญ่บ่ ละเอียดจะได้นี่
ไปจกขนม จกขนมมานั่นนี่คืออย่างตรงนั้น นั่นแหละ กับขนมอันแนวกรอบนะ ให้น้องเดือนนั่นนี่ แนวว่าแนวอิหยังนั่นนี่ คือเขาไปจก
หิ้วโลด เพิ่นจะขี่รถถีบ อ้าว ล้ม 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 เอ้า
ขนมมันอันเต้ยังอยู่ในถุงนั่น อันนั้นเด้จ้ะ ว่าแนวกรอบแนวนี้ เจาะเป็นบ่อันนี้
เอาแม่เดือนเด้ย
เจาะได้นั่งมึงเจาะ
แกะลูกล่ะ
เออ แกะมึงดู แกะสู่น้องกินดู
แกะสู่น้องดู ใหญ่ซื่อๆ ได้ ได้
เออ เออ ม้วนไปเนี่ยน่ะเลย
กินขนมนำกัน
นำกัน
เออ นำกันลูก
นำกัน
เออ นั่งเฮียงกันดู
ข่อยอยากจับน้ำจิ้มมันบ่จัก
เออ
แจ่ว
แจ่ว
แจ่วบักหล่าเผ็ด บ่กินลูกเด้อ ปั๊บมาลูก
ถิ่ม
ถิ่ม ถิ่มลูก
เออ มันเผ็ด เออ ให้น้องไปถิ่ม
เผ็ด ไปถิ่มลูก
เออ เออ ถิ่ม ถิ่ม
โอ้ย เผ็ด ถิ่มมาซะ
เออ ถิ่ม เออ
พูน
เผ็ด ถิ่มลูก
เออ
เผ็ดถิ่ม
มา
เออ
พูน ย่างหั่นนะ <laughs> อุ้มอุ้ย อุ้มอุ้ย
เออ เงี้ย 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 ตีนกันเลยเนาะ
ตอนนั้น ตอนออกมาทำอิฐนั่นจักโลแม่เฒ่า
3 โล 6 กรัม
3 โล 6 ขีด
เออ
มันก็บ่ได้ใหญ่ดอก ธรรมดาเด็กน้อยค่ะ มันใหญ่
บัดช่วงอันคานพัดอึ้งลึงอึ้งลึงขึ้นบ่
เออ
เออ
มันมาใหญ่โลด อึ้งลึงอึ้งลึงขึ้นเอง
มันเลี้ยงแล้ว
เออ
เดือนหอมแก้มน้องดู
หอมแก้มน้องมึงดูห่ะ
ขากระสั่นๆ ตะกี้เนาะ ตัวยาวๆ แต่ยังน้อยนะ
โอ้โห
เออ โอ้โห เพิ่นอยากไปนำซุยได้อห่ะเนาะ
ติวเพิ่นน่ะ อัน
เพิ่นฮ้อง เพิ่นฮ้องติว
แต่ติว อย่าไปได้ลูก ติวไปอันนั้น ไปห้องน้ำลูก ติวไปห้องน้ำ มา มา แต่มาแม่ลูก เหม็นขี้ เหม็นขี้ได้ อีมา อีมา
ไป สร้างควาย
ถ้าได้ผู้ทางนอกบ่ก็ได้นะ
เออ
คันได คันไดอยู่ทางใน ไม้ทางนอก
ไม้ทางนอกบ่
โอ้ย มันสิทับหัวมึงอยู่ดอก
มึงสิขาหัก
เออ
ป้าได้
มา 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 ไปเอาน้องลูกละ จูงแขนเอาน้องมาเร็ว จูงแขนน้องมา
เออ อันนี้มาแล้ว เออ เนี่ย
รถถีบใหญ่มันสิล้มลูก
รถถีบดาว
เออ รถถีบดาว
ถีบดาว ยังจื่อ
เออ
รถถีบดาว
อันเว้าซะลูก เอื้อยดาวเอ้ย มารถถีบเจ้าเด้อ อ้ายอี เอื้อยดาวเอ้ย เว้าซะลูก เว้าซะ
ฮ้องแม่
ฮ้องซะลูก
ฮ้องเอื้อยดาวมาเอารถซะลูก
ฮ้องซะ
เหลียวหา
ดาวเอ้ย มาเอารถเจ้าเด้อ ว่าซี่
<laughs>
เหลียวหา
อ้าว บ่ขึ้นได้ลูก มันสิล้ม
อย่าขึ้น อย่าขึ้น
เออ
อีดำนา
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 ว่าอีดำอยู่ไสนอ
อีดำนา
น้องเดือนน่ะคิดฮอดอ้ายอีได้ น้องเดือนน่ะ
เอ้ย อันนี้ก็คือกันแหละ ฮอดเอื้อยดาว อ้ายอี
เออ เอา เอา หลบ
รถเอื้อยดาวหมุนแท้ๆ บาดนี่
เคยหลิ้นนำกันให้เนาะ
รถปิ้น รถปิ้น
เออ
เออ ปิ้นน่ะ อย่าไปใกล้มันบาดนี้
ใกล้ลูก มันสิทับลูก
อย่าไปใกล้
เบิ่งความน่าฮักของน้องอาเต้พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ยังบ่เบิดพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ กราบสบายดี